ปาดเดี๋ยวมาทางไหนอีกพูดนะ โอ้ โอ้ พูดนะ
เรียกกินเรียกกิน
ปลาโถ โอ้ย โอ้ย พูดนะ กักเนี่ย ยังเหยื่อพูดนะ อืม เอา
ตายซ้ำ
โอ้ ยังทั้งทั้งตายทั้งตายทำโอ้ โอ้ยพี่น้อง มึงเอาลวด วิถีชีวิตหากินบ้านเฮา อาด พูดนะ พากันถือมา พูดละหางสองหาง โอ้พูดนะ พูดนะ เอาเอา พูดนะฝีมือครับเปลี่ยนเนี่ย โอ้ย เป็นไงบัดนี่ พูดนะ โอ้ย โพดโพกโม่บักแตง หาปลาไหลไปฝากไม่เท่า โพดแล้ว พูดนะ จวด ถ้ายีจวดน้ำมาเด้อมื้อนี้ โพดโพด
ยากก็ลูกเคยได้กินอะไร
บ่นี่
ติดตัว
อ๋อ มาอย่างไรอีกโอ้ยเดียดเดียดหน่อยพุ่นน่ะพี่น้องโอ้โอ้โอ้นี่ขี้ต้มใส่กันโอ้โอ้ เฮ้ย หมดเมี่ยง
เสียงกระเรา
เมี่ยงกระดอนั่นน่ะ กินข้าวมือบ่ ใส่เบ็ดปลาไหล ตำปากเลยบ่น่ะ ดึง แต่มันดูได้มันกินอยู่ดอก ข้ามือ
ต้องจากมันดึงเข้าไปได้ไหมนะครับ
นะครับน้ำกระพิมพ์นี่ไปกินนะครับนี่ นะครับไปแล้วครับ เครื่องสัมผัสเหยื่อนี่ครับเนี่ย ไปแล้วครับ ครับสายเสียครับเบิ่งสายเสีย ฮึบ ฮึบ อือหือไปแล้วครับไปแล้วพี่น้อง ดึงยาวแล้วครับยาวแล้วครับ ยาว อืม จังไหนฮะนี่จังไหน จังไหนอืม อืม อืม ไปแล้วครับ ไปแล้ว ถึงแล้วครับ โอ้เมื่อเต็นแล้วเนาะ อืมอืม อืมเมื่อเต็นแล้วพี่น้อง อืม ไปแล้วครับไปเอา จำเส้นแท้ โอ้ ที่เด็ดครับเรียกว่ากินข้าวมือ บ่มีผิดหวัง ทั่วนะ เออ อ่ะบาดนี้ ตึงตึง ตึงตึงบ่
ตึงตึงตึง
ตึงตึง โอ้โอ้น้ำบกแล้ว ขึ้นมาอีหลาขึ้นมา เนี่ยเนี่ย จริงไดกินข้าวมือนี่ อือ สัว อือ เอา ผ่านผู้คน ยานขาด กินตัวใหญ่ ไหนตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ยกินข้าวมือนี่ อือ เอาพี่น้องเบิ่งกันเอา อืออือ อือไปแล้วครับแล่นแล้วบัดนี้ รัดหนารัดอันนั้นโอ้ย รัดไว้รัดไว้
เสร็จละ
อืม โอ้ นั่นน่ะโอ้ย โอ้น่ะ อีกตัวครับท่าน ตัวโอ้โอ้โอ้
เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเนี่ย
อืม ตัวน่ะ หุยหุยหุย บอกเลยสูตรโอ้ยมาครับมาผัดเผ็ดผัดเผ็ด
ไปย้อน ไปย้อนเขาว่าเขาไปหาไก่เอาเนาะ
มากินขึ้นดังพี่น้อง
มาฝากว่าง
หอมของปลานี่มันสุดยอดอีหลีของปลา
นี่เอาล่างไว้เอาไปไปไป
หอมขึ้นดังแห้ง
เอาหน้ามาก่อนใส่แบบนั้นไหม
โอ
มันก็ใส่ด้วย
้
อู้ผีของเขาของเที่ยคุณนะ
คือกันนั่นล่ะ
มันคือหรอกมันคือดอกต้องกูไปไทยโดนกินหันหน้ามาแทน
เนี่ย อืม
เอาแล้วก็เดินอยู่ไม่ได้เลยคือเขา
จากเดียว
มันไฟมันแจงว่าไฟสีขาวว่าไฟสีแดงเลย
กินควันได้ค่าทายอยู่ทัน
โอ้ ครับ ลุยลุยของแซ่บ
อืม เอาไปเบลต่อไป
ว่าเหรอครับเอาเลย
เออเดี๋ยวมาหา
ลิ้นมาเด้อเราลิ้นมาเด้อบ่ลิ้นมากินเขาเด้อบาดเนี่ย
ว่า
เฮ้ย
เอาเรื่องเขา